ປາແດກ
ปิ้งไก่ทาปลาแดกอาหารเอ่อที่เมืองกาซีนะนะ มีผักมีซาเนาะอากาศเย็นเนาะเฉลี่ยประมาณ สบายดีทุกคนวันนี้จะพามาเลาะชมตลาดเช้าเนาะอยู่ที่เมืองกาสีแขวงเวียงจันทน์ นะ ตอนเช้าๆนี่ก็จะมีชาวบ้านเนาะเพิ่นพากัน มาเลาะซื้ออาหารกับกินเนาะเป็นจำนวนหลายเลย แล้วก็จะมีอาหารกับกินหลากหลายนะ ในช่วงนี้ อ่านี่เป็นยอดหวายเนาะนี่นะ มียอดหวายมันในมันแก้วมันเผาเนาะ แล้วก็จะมีพืชผัก อื่นๆอีกนะ
มาสองพันกีบ
อากาศนี่เย็นหนาวนะช่วงนี้นะ
โอ้ยน่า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 
โอ้อันนี้ป่านะป่ากด
แม่
อ๋อ
โลแสนห้าครึ่งโลได้บักหลายๆได้เราเอาไป
สอนเนาะเนี่ย
รุ่นนี้นี่นะครึ่งโล
ป่าป่าธรรมชาติเนาะเนี่ย
เออแม่
ป่าปลากด
เรียกว่าธรรมศาสตร์เลยเขาแบบเขาปล่อยสนองเยอะเป็นเฮกตาร์สองเฮกตาร์
อ๋อ
เป็นธรรมศาสตร์แล้วอันนี้
เอเนาะ กิโลหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบ
แซ่บเด้
เออเนาะต้มส้มเนาะ
แม่
ปิ้งแซ่บ เนี่ยเนาะมีปลากดแต่เนาะ อ่านี่ อันนี้มันนะ มันเผา มีพืชผักนะ เออ โอ้อันนี้มะคอโอ้แต่แซ่บนะมะคอเนี่ย มะคอบาน นี่นะ เป็นพืชผักนะมันไล่นะ นะตอนเช้าๆนี่จะมีหมอกเนี่ยนะ หมอกปกคลุมเลยนะ อากาศเย็นเนาะเฉลี่ยประมาณ เอ่อเจ็ดแปดองศาประมาณนี้นะช่วงตอนเช้าๆนี่ผักกาดมักแตงนะ จะเป็นพืชผักตามฤดูกาลนะ ซึ่งว่าอยู่อยู่เมืองกาซี่นี่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะที่มีพื้นที่ปลูกผัก เป็นจำนวนหลายนะเพิ่นมีส่งออกต่างแขวงเลยนะเออนะ อากาศนะ อากาศงามๆนะ โอ้อันนี้มันนะสะออนนะ มันเผามันแก้ว นี่ อันนี้หอมปลอมนะนี่ หอมปลอมงามๆนะ
เมื่อเรียนให้เมื่อวะ
ก็จะพากัน มาขายแต่เช้าๆเนาะ
อ่ะมึงก็ย่ามาพี่ ที่เมื่อละ
มันเป็นตลาดสดนะตลาด เอ่อชั่วคราวเท่านั้นนะ ตอนเช้าๆนี่ ประมาณห้าโมงแล้วมันพากันมาแล้วเปิดตลาดแล้ว นี่มันเผา โอ้จะมีอาหารนี่นะ ข้าวกินสุกก็มีนะนี่ อืม คะน้าปลา
เจอ
คะน้าปลาพันเนาะ โอ้ ปลาพันลวกผัก
แนบเท่าดึก
ตาแซ่บเนาะ
สาวพัน
อ่า นี่นะปิ้งเลยนะอันนี้ โอ้นี่ปิ้งปลาเนาะ ปลานิล
ปลานิลน้อง
ปิ้งใหม่ๆเลยนะปลานิลเพิ่นเอื้อบ เรียบร้อยเนาะ โอ้นี่มีปิ้งยังนี่ ปิ้งซี้นหมูปิ้งไส้อั่ว โอ้หมดเลยนะเนี่ยนะ ขายดีนะ อืมขนาดมาแต่เช้ายังบ่ทันนะนี่นะ <laughs> บ่ได้กินอยู่นะ ขายหมดแล้วเนาะ ขายปิ้งแต่เช้านะ
เจ็บหลายเติบก็
อันนี้นะอันนี้ก็ปิ้งนะปิ้งไก่นะ
เตะขา
อันนี้ปิ้งไก่นะแต่แซ่บแล้วนี่นะ ปิ้งไก่ โอ้อันนี้มันยังไง มีมกนะมกเจีย อาหารธรรมชาตินะ โอ้อันนี้ ข้าวต้มขนมเนาะแต่แซ่บนะ นี่ ขายหลายอย่างนะ จุดนี้เรามันจะขายเป็นพืชผักนะ พืชผัก นี่นะมักอื้อก็มีมักอื้อมักแตง อืม นะผักกาดนะ ผักกาดนั่งยำ
พี่แล้วแม่ แค่ได้เดือ
ขายหลายๆอย่างนะทางในนี่ก็มีนะ ขายพืชผักนะ โอเคนะ ก็ถือว่าเป็นเอ่อตลาดใหญ่เนาะอุดมสมบูรณ์เนาะ มี อาหารการกินเนาะหลากหลายพืชผัก เออนะ ยังไงเนี่ย ไข่เป็ดนะ อืมนี่สะอ่อนเนาะพืชผัก ผักสลัดนะ สลัดกะหล่ำปี ช่วงนี้นะมี สลัดกะหล่ำปี ผักกาดเนาะ นี่มันขิงนะเนี่ยนะ ขิง มีมักเผ็ด อันนี้มักเผ็ดใหญ่นะ เห็ดวัวเนาะว่ามักเผ็ดนี่แซ่บนะ น้ำอ้อย มีน้ำอ้อย
เออตามมาตักดาว
น้ำอ้อยมาข้าม ขนมเนี่ยนะ ขนมขนมปลานะ
ขนมมันต้น
มันต้นบ่อ๋อ ขนมมันต้น นี่นะมีขนมครกได้นะเนี่ยมีขนมครก แล้วก็จะมีค่ายมักเกียงนะอย่างนี้มีนะ มักเกียงเมืองกาซี่นะ มันก็จะมีส่วนนะอยู่ที่เมืองกาซี่นะ แต่ก่อนนี้เคยได้ยินแต่ว่าอ่ามักเกียงวังเวียงนะ แต่ว่า
กะสี
กาซี่ก็มีเนาะอ๋อเนี่ย ป่านะเนี่ย ป่าธรรมชาตินะ โอ้ยอดว่ายก็มีนะ ยอดว่ายนะไปตำแจวนะ
มีหมดไหวแล้วอัน
มันก็จะมีค่ายเขากินสุกได้นะเนี่ย อันนี้เขากินสุกนะแต่แซ่บเลยนะ อ๋อนี่มันอันนี้มันย่างนี่สิ้นหมูอันนี้
ทอดเอ็นไก่
ทอดเอ็นไก่บ่อ๋อแต่แซ่บเลยเนาะมีอ้อปลา
โดย
อันนี้อ้อปลานะเนี่ย
หมกขี้ปลาลาบปลา
มกขี้ปลาโอ้ อันนี้ลาบยังเนี่ยเนี่ย
ลาบปลา
ลาบปลาเนาะโอ้ ลาบปลานะแต่แซ่บเลยมีแกงนำเลยเนี่ย มีลาบมีแกงนำ แต่แซ่บเลย ลาบปลา แกงนอ นี่แกงนอนะนี่ นี่นะ แกงนอมีอ้อล่าม อันนี้อ้อล่ามเนาะแต่แซ่บแล้วนะ ใส่นั่งใส่มักปี สุดยอดเลยนะนี่นะอาหาร อ่าที่เมืองกาซีเนี่ยนะอาหารแบบบ้านๆนะ อ่า นี่นะขายหลายอย่างเลยเนาะ มีซุปผักนะนี่ มีซุปผักมีซาเนาะนี่นะ ซามีลาบมัน อันนี้มันยังสามหมูเหรอ มีหมกเลยเนาะ หมกมีแจ่ว
ข้าวเหนียวเปล่าวะ
นี่แจ่วยอดหวาย
เอาข้าวเนี่ยข้าวเปล่าวะแก้ข้าวไว้ข้าว
ยอดหวายแจ่วหน่อส้ม มีปิ้งข้าวแดงนี่ อันนี้ปิ้งข้าวนะ ปิ้งใหม่ๆนะข้าวทาไข่ แต่แซ่บเลยนะ เอ้ โอ้ยังนี่มีปิ้งนะเนี่ย
อืม
ปิ้งไก่เนาะ
ปิ้งไก่ทาปลาแดก
ปิ้งไก่ทาปลาแดกอ่านะ
ทอด
แต่แซ่บเลยหอม สุดยอดเลยเนี่ยนะ ค่ายเราได้เนี่ยครับนึง
อันนี้ อันนี้ห้าสิบอันนี้สี่สิบ
โอ้มีห้าสิบเนาะ โอ่งโอ่งปีกนะห้าสิบพันนะ ค่าเนาะโอ่งค่าเนี่ยสี่สิบนะนี่นะเป็นปิ้ง ปิ้งใหม่ๆอย่างนี้นะ โอ้มีไล่เนาะอาหารนั่นกินนะ อันนี้ข้าวลาบนะใหม่ๆเลย ใหม่ๆสดๆนะ ข้าวลามแกงนอลาบปลา นี่นะ แนวน่ากินเลย มีไล่เนาะเดี๋ยวไปเลาะเมืองนำกันนะ นี่นะ อยู่นี่ก็มีนะ นี่ เส้นนะนี่เป็นเส้น โอ้เส้นร้อนนะ เส้นร้อนคั่วมี คั่วมีนะ อ่าก็มีค่ายหลายๆอย่างนะนี่ อันนี้ ข้าวจีนะข้าวจีปาเต้ก็มี นะมี แจ่วหน่อไม้ส้มมีหมก อาหารแบบบานๆนะ ส้มผักแดนะ ปิ้งปลาเนี่ยนะปิ้งปลามีหมก ส้มผักกาดนะนี่ ส้มผักกาดนะกินกับปิ้งปลานะ นี่นะ ขายหลายอย่างนะ อาหารแล้วก็ยังมีค่ายสิ้นสดแดเนาะที่ตลาดนี่นะ เดี๋ยวนี้ค่ายสิ้นสด นี่นะ สิ้นสดมีสิ้นหมูนะอย่างนี้นะ สิ้นหมู สิ้นหมูสิ้นงัวสิ้นควายก็มีฮะ สิ้นสดๆเลย สดๆใหม่ๆนะ เดี๋ยวนะอ๋ออยู่นี่มีค่ายซีนเลยนะเนี่ยซีนซีนงัววะนะเนาะซีนงัวซีนควายซีนหมูอยู่เนี่ยอ๋อสดๆใหม่ๆนะเออก็จะคึกคืนอยู่นะนอกจากที่มันขายอาหารก็กินนะเป็นอ่าผักสดพืชผักนะอาหารแบบบ้านๆแล้วมันจะมีค่ายเครื่องเลยเนาะอยู่นี่เนาะก็จะเป็นตลาดค่ายเครื่องทั่วไปเลยเนาะโอ้อยู่นี่ค่ายมันข้าวเปียกนั่นนี่นะอ่านี่นะขายข้าวเปียกเคลื่อนที่เนาะอ่ามีขายข้าวเปียกข้าวเปียกเส้นโอ้บรรยากาศนะบางคนเพิ่นก็ห้าก็มาเนาะบางคนเนาะว่าอากาศเย็นเย็นตอนเช้านี่บ่อยากตื่นเลยเนาะ <laughs> นี่นะก็รู้สึกว่าคึกคื้นแล้วเนาะตลาดนี่สว่าช่วงก่อนๆนี่มาเนาะก็จะเงียบๆนะสว่าตอนนี้รู้สึกว่าอ่าตลาดนี้เพิ่นก็มามีการปรับปรุงแล้วก็เห็นมีพ่อค้าสาวขายเนาะเพิ่นมาขายเครื่องอยู่ที่ตลาดนี้หลายขึ้นกว่าเก่าเนาะก็มีสัญญาณเนาะการค้าขายกลับมาคึกคืนแล้วเนาะหลังจากที่โควิด สิบเก้า มาก็ถือว่าอ่าเงียบไปหลายปีเติมเนาะสว่าสิสิฟื้นโตได้เนาะเฉลี่ยก็ สี่ห้า ปีเนาะสว่าสิฟื้นโตได้นี่ก็ก็ประมาณนี้เนาะตลาดเช้าเมืองกาสีแขวงเวียงจันทน์ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนละก็ขอขอบใจเนาะทุกทุกท่านทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาสนและติดตามมาตลอดเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี